สวัสดีทักทายเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับผม ไร้สังกัดดังซึ้งฮะคลิปนี้ก็ มาดู ทีมงานเมืองตลุงผักสดครับนะฮะลงผักที่ตลาดสดนะครับ สดจริงๆครับนี่ฮะ น้ำตก ลงผักเสร็จแล้วก็ ไม่มีลูกค้าแล้วครับเพราะว่าเจอฝนถล่ม นะครับผักก็วางเรียงรายรอลูกค้านะฮะเข้ามาเลือกซื้อนะครับ แต่ก็ ไม่มีลูกค้านะฮะช่วงนี้ ก็ ตัดไหมตัดกี่ถุง
เป็นร้านมีอยู่3 ถุง ในเข่งมีอยู่ครึ่งเข่ง เดี๋ยวตัดไว้ในเข่งหนึ่งก็ได้
กับบรรยากาศการทำงานของทีมงานเมืองตลุงผักสดนะครับ ไม่เป็นไรไหลเมื่อกี้มันตกใส่ข้างบนมันกระเด็นไว้นั่นแหละไว้นั่นแหละต้องทำมัน นะครับ ผักเยอะแยะมากมายเลย จะขายให้ใครดีนะครับ กับบรรยากาศของทีมงานเมืองตลุงผักสดที่ลงผักแล้วก็ เอาไว้ส่งลูกค้าครับ เจอฝนในช่วงหัวค่ำนะฮะลูกค้าไม่มีเลย ยับเลยแบบนี้ครับ ออมี่
ครับผม
หนึ่งถุงใช้เวลาตัดกี่นาที
เกือบนาทีครับ
ให้ตัดใบนะไม่ใช่ตัดอย่างอื่นนะ
ครับผม
<laughs>
มันต้องมีเล็มบ้างนิดหน่อย
ต้องมีนิดหน่อยใช่ไหม
ครับผม
ต้องมีประสบการณ์แต่ว่าประสบการณ์ของเรากี่รอบแล้ว
สองรอบแล้ว
สองรอบแล้วต่อไปก็ต้องระวังให้ดีนะครับนี่ฮะตัด ผักไปขายกันครับ ผักสดครับผมสดจริงๆฮะ สดทั้งสดทั้งเยิ้มเลยเพราะว่า ฝนครับ ต่างคนต่างหน้าที่ครับนู่นครับ คนนั้นก็เป็นมือโปรมือตัดครับผม กรีดแออย่างเดียวครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมือตัดเหมือนกันครับ ตัดกระหล่ำดอกเพื่อที่จะไปทำการขายครับ อันนี้หรือเปล่าอ๋อมอันนี้หรือเปล่า เนี่ยมัน นี่ครับ ไม่มีลูกค้าเลยนะครับ ทีมงาน ว่าไงดีนะครับ ผักสวยๆครับ เอ๊ะเมื่อวานไม่มีกวางตุ้งมาวันนี้กวางตุ้งสดๆสวยๆเลยเอามาอีกแล้วครับแบม เฮ้ หอมมาเชียว โอ้โห อันนี้ทำไม กินจุกแท้วันนี้ หลังจากที่ปล่อยไปหลาย <laughs> หลังจากที่ปล่อยไปเยอะวันนี้เลย เอาเต็มที่เลยใช่ไหม โอ้ ผักสวยๆเยอะแยะมากมายครับ เอา เส้นในอีก ไปยังเกมสตาร์ทติด ฮะ
แบตมันหมดแล้วครับ
ทำไมอ่ะ
มันเกือบจะ2 ปีแล้วครับไม่ได้เปลี่ยน
อ๋อ เองไปขับดับไม่ได้นะ ไอ
มันหมดเต็งบ้านเลยครับก็เลยพ่วงมาก่อน ก็ของคารถอยู่เนี่ยตอนเต็งหมด
แบตหมดครับ
เราเร่งนิดนึงเออนิด
กลับมาดูครับ แบตหมดแล้วครับคันนั้น ต้องนิดหน่อยครับ ปิดไฟวะ ปิดไฟ ปิดอีกปิดไฟรี อ๋อติดแล้วครับ ไอ้พวกเอพวกอะไรเวลาเราเนี่ยต้องดับก่อนไหมมันฉุดแรง
ครับ
ดับพวกเอพวกอะไรให้หมดก่อนสตาร์ทอ่ะมันฉุดเวลาฉุดมันกระชากพวกสายพานอ่ะ
อ๋อพวกไฟพวกอะไรเงี้ย
พวกไฟพวก เอพวกอะไรที่ว่าเวลาเราสตาร์ทคือเราปล่อยดับให้หมด
ครับ
แบตหมดครับคันนี้ ติดเรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับทีมงานสายเมืองตลุงผักสดครับผม หรือว่า ซุ้มมองดำครับ นะครับ ผักเราก็ กองเหลือเยอะแยะ เลยตอนนี้นะครับ เอา ไอชนไปต่อเยอะไรกับตา <laughs> ดีว่าช่วงจังหวะลงของก็ลงผักเนี่ยยังไม่เจอฝนเท่าไหร่ครับ มาเจอฝนแค่ ช่วงอะไรลงมาแค่นั้นเองนะครับ ที่บนร้านนะครับที่ ทีมงานขายอยู่ 24 ชั่วโมงครับตรงนี้ นะครับ ทางร้านขาย 24 ชั่วโมงนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะได้ผักลองแวะเข้ามาดูได้ฮะที่ร้านเมืองตลุงผักสดนะครับ อยู่ที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะฮะ เข้ามาดูก่อนก็ได้ครับที่ร้านนะครับมีทุก เกือบทุกอย่างให้เลือกนะครับสำหรับผัก ลูกค้าชอบผักประเภทไหนหรือว่าอยากจะซื้อเท่าไหร่นะครับก็ลองแวะเข้ามาดูก่อนได้นะครับผม ทีมงานเราเป็นกันเองครับนะ
เองไหม อยากได้พักประเทศไหนครับกัมพูชา เมืองนอกประเทศไทย
กัมพูชาได้มีผักอะไรปลูกได้บ้าง
ก็ สบายครับผม
สวาย <laughs> โอ้ใช่เฮ้ย นี่สวายครับผม สวายมาจาก ประเทศเพื่อนบ้านครับนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่แวะเข้ามาอุดหนุนทางร้านเมืองตลุงผักสดนะครับผม ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเลือกซื้อนะฮะ ก็ ทางร้านก็ให้ลูกค้าได้ เลือกซื้อกัน เลือกสรรกันเอาเองนะครับ ไม่ว่าจะเอาสัก ประมาณไหนก็ได้นะฮะที่ร้านให้เลือกเอาเองนะครับผมไม่จำกัดว่าจะต้องซื้อเป็นกิโล คือลูกค้าจะต้องซื้อ โลหรือ 2 โลอะไรเงี้ยนะครับ10 บาท 20 บาท 30 บาทก็ว่ากันไปนะครับสำหรับของที่เราเทขายประมาณนี้ครับบางคน ซื้อแค่ไปกินแค่มื้อเดียวอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถเลือกอย่างละนิดอย่างละหน่อยได้ครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ